ไปครับเพื่อนๆได้เวลานะครับ เดี๋ยวพาไปชม รถธรรมดาที่สองห้าหนึ่งนะครับ ธนบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ เดี๋ยวเราไปรอชมกันที่ สถานีนะครับบ้านคูบัวนะครับ ตอนนี้ขบวนรถก็ ออกมาจาก ราชบุรีแล้วนะครับล่าช้าอยู่ประมาณสิบนาทีนะครับ แดดร้อนมากครับวันนี้ครับ เมื่อวานก็แบบนี้นะครับ พอตกเย็นเท่านั้นแหละครับเรียบร้อย <laughs> ตกนานด้วยครับเมื่อวานครับ ธรรมดาสองห้าหนึ่งก็เป็นหนึ่งในสามขบวนนะครับที่เข้าจอดที่บ้านคูบัวนะครับ ก็จะมีสองห้าสี่แล้วก็สองห้าสองนะครับ ที่จอดรับส่งผู้โดยสารที่บ้านคูบัวนะครับ โอ้อากาศร้อนจริงๆครับ เห็นแสงไฟมาแล้วนะครับ Alsthom ทำขบวนนะครับ วันนี้มีผู้โดยสารขึ้นด้วยนะครับ นานๆทีนะครับจะมีผู้โดยสารขึ้นลงครับที่บ้านคูบัวนะครับ สี่สี่ศูนย์สี่นะครับ เนี่ยครับ <laughs> เมฆเริ่มดำมาอีกแล้วนะครับ โอ้ลงลำบากนะครับ ไม่มีชานชาลานะครับ เนี่ยครับอย่างที่บอกนะครับนานๆจะมีผู้โดยสารขึ้นลงนะครับ ก็อยากให้มาใช้บริการรถไฟกันเยอะๆนะครับ ตอนนี้น้ำมันก็แพงนะครับ ถ้าโดยสารด้วย บริการของการรถไฟนะครับ ก็จะประหยัดไปเยอะเลยนะครับ ต่อไปก็ไปจอดบ่อตะคอนะครับ แล้วก็ปากท่อนะครับ